สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงกลางเดือนตุลาคม 2566 นะครับว่าเป็นยังไงน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนอะไรแบบนี้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนที่เราจะมีการวางแผนการลงทุนกับตลาดหุ้นในช่วงนี้นะครับ เราต้องมาดูสภาพการณปัจจุบันก่อนว่า ตลาดหุ้นในประเทศไทยของเราณตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็สภาพของ โลกตอนนี้นะครับเป็นยังไงนะ โดยที่ดัชนีเซ็ตณปัจจุบันนะครับก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,450.75 จุดนะครับ ดัชนีเซ็ตก็ยังปิดต่ำกว่า 1,500 จุดนะ โดยที่แนวโน้มของดัชนีเซ็ตก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ ก่อนหน้านั้นนะครับดัชนีเซ็ตก็มีการสร้าง new low ในรอบที่ผ่านมาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงการเป็นขาลงที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ดัชนีเซ็ตเนี่ยขึ้นไป เหมือนจะขึ้นไปทดสอบตรงเส้น MA 200 วัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ สุดท้ายก็โดนแรงเทขายกดลงมา แล้วก็มีการสร้าง new low อย่างที่เราเห็นนั่นเอง แต่ว่าถ้าเราไปดูในส่วนของเส้น RSI ณ ปัจจุบันนะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้น RSI เนี่ยก็ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมาแล้ว ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะต้องทำยังไง เดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ขออัปเดตในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้นณปัจจุบันก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นถึงสถานการณ์แล้วก็ เราจะได้เตรียมตัวได้นะครับ ว่าเราจะมีความเสี่ยงตรงไหน ตอนนี้เหมาะกับอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของทางค่าเงินบาทก่อนนะครับ แล้วก็เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทก็อ่อนค่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ หลังจากที่ค่าเงินบาทก็ลงไปถึงประมาณ 37 บาทกว่าๆนะต่อ1ดอลลาร์ โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบาทก็อยู่ที่บริเวณ 36 บาทกว่าๆต่อ1ดอลลาร์นะครับ ก็ยังมีแนวโน้มว่าจะอ่อนค่าต่อลงไปอีกอยู่นะ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าแนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะแข็งค่าเลยนะในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมาอัปเดตในส่วนของตลาดหุ้นไทยกันต่อนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของ สรุปมูลค่าการซื้อขายนะครับที่เกิดขึ้น โดยเรามาดูในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ หรือว่าช่วงครึ่งเดือนตุลาคม เราก็จะพบว่าฝั่งที่เป็นฝั่งที่ ซื้อสุทธิหุ้นนะครับในรอบนี้ก็จะมีในส่วนของนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับหรือว่ารายย่อยนะ โดยสถาบันภายในประเทศนะครับก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 5,960 ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับซื้อสุทธิประมาณ 1,772 ล้านบาท สำหรับฝั่งที่เป็นฝั่งที่ขายสุทธิออกมานะครับก็นำโดยนักลงทุนต่างชาตินะก็ขายสุทธิออกมาประมาณ 6,000 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของโบรกเกอร์นะครับขายสุทธิออกมาประมาณ 1,731 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเรามาดูในส่วนของสรุปผลการซื้อขายทั้งปี 66 นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2566 แล้วก็จะพบว่า ฝั่งที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามานะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 กลุ่ม ซึ่งก็นำโดยนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับหรือว่ารายย่อยนะก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 106,330 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของสถาบันภายในประเทศนะครับก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 56,849 ล้านบาท ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งที่เทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็หนีไม่พ้นนักทุนต่างชาตินะครับซึ่งก็เทขายมาอย่างต่อเนื่องตลอดเลยนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีเนาะ ซึ่งล่าสุดนะครับก็ขายสุทธิออกมาประมาณ 163,171 ล้านบาท ก็คือขายคนเดียวเลยนะครับในส่วนของโบรกเกอร์เนี่ยขายออกมาประมาณ 7.84 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยแบบได้ขายนะครับก็คือซื้อๆขายของเขาเนาะในส่วนของโบรกเกอร์เขาก็จะ ถ้าฝั่งไหนมันเป็นฝั่งที่เขาได้ประโยชน์เขาก็จะไปฝั่งนั้นซะมากกว่านะครับในส่วนของโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะเห็นความชัดเจนอยู่พอสมควรว่าต่างชาติก็เน้นขายออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมือนจะเป็นการขายแต่เพียงฝั่งเดียวด้วยนะครับเพราะโบรกเกอร์ก็ซื้อขายเนาะก็ตามผลประโยชน์ของเขา นะครับ ต่อมานะครับเรามาอัปเดตในส่วนของ ข่าวสารนะที่น่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของข่าวสารที่เกิดขึ้นในประเทศตอนนี้นะครับ เราก็ได้นายกแล้วอันนี้ก็อาจจะน่าจะซึมซับข่าวไปแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็อาจจะต้องมาดูว่านโยบายที่เขาจะมีการทำอะไรออกมาเนี่ยทั้งพวกตอนนี้ที่แบบฮิตๆเลยก็จะเป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาทอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะผมอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องการเมืองไทยนะครับก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องของข่าวต่างประเทศที่เราอาจจะต้องมาติดตามนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งซึ่งตอนนี้เหมือนจะเป็นมันเป็นเหมือนสงครามย่อมๆเนาะ ที่มันจะมีตอนนี้ที่ดังๆก็จะมีอยู่2จุด ซึ่งก็ได้แก่ยูเครนกับรัสเซียนะครับอันนั้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของปาเลสไตน์อิสราเอลนะ ซึ่งจริงทั้ง2จุดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับมันก็มีความขัดแย้งมาค่อนข้างนานแล้วมันมีเรื่องมาค่อนข้างนานแล้วเพียงแต่ว่ามันมาคุกรุ่นในช่วงที่ผ่านมาเท่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นักทุนเขาก็จะมองว่าเป็นความเสี่ยง อย่างในประเทศไทยของเราอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวเนื่องกับทั้ง2จุดนี้แต่เราก็อาจจะโดนผลกระทบทางอ้อมนะครับการนำเข้าการส่งออกเรื่องน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะโดนผลกระทบไปด้วย และที่สำคัญมันก็ มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับ2จุดนี้เพราะอย่าลืมว่าทั่วโลกของเรามันมีความขัดแย้งที่มากกว่านี้อยู่แล้ว อย่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ จีนกับไต้หวันอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเหตุการณ์ของประเทศไทยของเราก็ตามอะไรนี้ทั้งในเพื่อนบ้านใน เขต3จังหวัดอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ดังนั้นพอเป็นแบบนี้นักทุนอาจจะมองถึงความเสี่ยงที่อาจจะไม่คุ้มกับการไปลงทุนก็ได้นะครับทั้งการไปลงทุนในต่างประเทศการลงทุนถือหุ้นซื้อหุ้นอะไรอย่างนี้เขาอาจจะมองว่าการถือสินทรัพย์จำพวกทองอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่เราต้องมาติดตามแล้วก็ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเขาก็จะมีการประชุม OPEC ด้วยนะอันนี้ก็จะเกี่ยวกับพลังงานนะครับ ซึ่งอันนี้ ก่อนที่จะไปถึงเนี่ย อาจจะมีอะไรให้เราเห็นก็ได้นะในกลุ่มน้ำมันนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับผมจะติดตามอยู่ด้วยกัน2ข่าวนี้แล้วก็ ข่าวในประเทศไทยของเราก็อาจจะไม่ได้ติดตามอะไรเยอะมากนะครับ จากอะไรประมาณนี้ที่ผมพูดมานะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าการลงทุน ในตอนนี้มันดูมีความเสี่ยงที่ อาจจะเยอะกว่าช่วงโควิดนะครับ ส่วนตัวผมเองนะ โดยผมมองว่ากลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้นะครับต้องย้ำเลยนะก็จะเป็นการลงทุนระยะสั้น สำหรับใครที่รอไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นจุด bottom ของตลาดหุ้นเลยตอนแรกคิดว่าเราน่าจะถึงจุด bottom ไปตั้งนานแล้วสุดท้ายมันก็สร้าง new low ใหม่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยในรอบนี้มันจะถึงตรงไหนวะอะไรอย่างนี้ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟเทคนิคเราจะเห็นว่าเส้น RSI เนี่ยก็ลงไปอยู่ในโซน oversold แล้วในกราฟรายวันนะของดัชนีเซ็ตนะครับแล้วก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาก็เลยมองว่าจังหวะประมาณนี้มันเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้ามาลงทุนระยะสั้นนะครับแต่ว่าการลงทุนในช่วงตลาดขาลงเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับหลักๆเลยเนี่ยการทำ new low แล้วเด้งกลับขึ้นมาส่วนใหญ่จะไม่มีการสร้าง new high นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมองในส่วนของ Indicator ที่เราใช้ในการลงทุนนะอย่างเส้น RSI เนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นไปใกล้ๆกับโซน overbought ก็อาจจะเป็นจุด take profit อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเส้น MA นะอาจจะมองตรงบริเวณเส้น MA 24 วัน 75 วัน 200 วันอะไรพวกนี้เป็นจุดทยอย take profit หรือว่า take profit ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเรานะแต่อย่างที่บอกครับในช่วงนี้ก็คงจะเป็นการลงทุนในช่วงระยะสั้นนะเพราะว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นน่ะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของข่าวที่มันเกิดขึ้นนะในข้างนอกบ้านของเรานะครับที่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะคุกรุ่นนะแต่บางคนอาจจะมองมันเป็นเหมือนแบบ ทุกคนมองแย่ มันก็อาจจะมีบางคนที่เขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดีในการมาหาหุ้นในช่วงราคาที่ถูกๆก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจุดตรงบริเวณนี้เป็นจุด bottom แล้วหรือยังในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะ และสุดท้ายนะครับการลงทุนทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามนะครับอยากจะให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์เหล่านั้นให้ดีก่อนแล้วก็ศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงของตัวเราเองก่อนแล้วรับความเสี่ยงได้ประมาณไหนอะไรอย่างนี้ค่อยตัดสินใจเข้ามาลงทุนนะครับข้อมูลของผมก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้น อยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปลองไปดูข้อมูลจากแหล่งอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราด้วยเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ดัชนีเซ็ตจะกลับตัวขึ้นไปแล้วขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 จุดได้หรือเปล่าหรือจะแค่ขึ้นไปทดสอบแล้วก็จะปรับตัวลงมาแล้วก็สร้างนิวโลใหม่หรือเปล่าอันนี้นะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงแต่เท่าที่ผมไปดูในส่วนของบทวิเคราะห์ของหลายๆ Blogger นะครับเขาก็มองว่าในรอบนี้ดัชนีเซ็ตก็น่าจะไม่ผ่านตรงบริเวณ 1,500 จุดนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้หรือเปล่า นะก็ ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันเนาะ วันจันทร์นี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยในที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบตรงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ